ในงานเปิดตัว Play 5 เนี่ยมีการนำเอาเกม Resident Evil Village มาโชว์ในงานด้วยนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นการเอาตัวละครอีธานวินเทอร์นะครับที่เข้าไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์หนึ่งแล้วก็ไปเจอกับชาวบ้านที่กำลังไล่ล่าเขา แล้วก็มีการต่อสู้กัน แล้วก็โดยการโชว์ gameplay ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับ ก็มีการโชว์ gameplay จริงๆ แล้วก็เล่นจริงๆด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ที่ตัวเกมนั้นมีการโชว์ออกมา แล้วก็ดูเหมือนว่าสามารถเล่นบน PlayStation 5 ได้แล้วนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวเนื้อหาของตัวละครคริส เรดฟิลด์นะครับที่มีการหลุดภาพ screenshot ของเขาออกมานะคอมนั้นได้มีการใส่ในเว็บไซต์ของ Steam นั่นเองนะครับซึ่งมีการโพสต์รูปมาว่าตัวละครคริส เรดฟิลด์นั้นจะเป็นตัวร้ายในเกมนี้วินเทอร์ก็ค่อนข้างตกใจเลยที่คริส เรดฟิลด์นั้นได้ยิงภรรยาของเขาที่ชื่อว่ามีอาเนี่ยไปทั้งหมดด้วยกันอยู่ 8 นัดนะครับแล้วก็เป็นการเปิดตัว trailer สุดปริศนานะครับว่าทำไมคริส เรดฟิลด์ถึงกลายเป็นตัวร้ายในเกมภาคนี้ไปได้นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าครั้งนี้นั้นมีการเพิ่มเนื้อหาของรูปคริส เรดฟิลด์นั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูตอนนี้นั้นอาจจะเป็นการ spoil เนื้อหาทั้งหมดก็ได้นะครับผม โอเค เราจะเห็นได้ว่าคริส เรดฟิลด์นั้นเนี่ยจะมีมุมมองทางด้านซ้ายมือที่เป็นรูปเดิมอยู่นะครับในโปสเตอร์ของ Resident Evil Village นะครับ แต่ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีหน้าตาคล้ายกับมนุษย์หมาป่านะครับ ซึ่งจะเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญที่ทาง Capcom ได้มีการเปิดเผยออกมา และก็เนื้อหาที่หลุดออกมานะครับว่าตัวละครมนุษย์หมาป่านั้นจะเป็นตัวละครสำคัญในเกมภาคนี้ด้วยนะครับ และแน่นอนครับ จะไม่ใช่ตัวละครที่ถูกไล่ล่าในตอนแรกนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เราได้เจอ กับ เขานะครับผมซึ่งน่าจะเป็นคนละคนกันนะจะเป็นคนละคนกัน และก็สุดท้ายนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ Capcom ได้มีการหลุดเนื้อหาที่ถูกแฮกออกมานะครับ ซึ่ง มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นจริงด้วยนะครับผมแล้วก็เนื้อหาตรงนี้ผมจะบอกแค่จะมี ข่าวหลุดออกมาว่าเกม Resident Evil Village เนี่ยจะออก มาจำหน่ายในช่วงประมาณต้นปีหน้านะครับผม 2021 นะครับ นี่เป็นข่าวหลุดออกมา แล้วก็จะมีการเพิ่ม เวอร์ชั่นของเกมไปด้วยนะครับ ว่าจะลงให้กับ Play 4 Play 5 Xbox Series X แล้วก็ Xbox One นะครับ แล้วก็ PC ซึ่งนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีการประกาศในช่วงเดือน งานโตเกียวเกมโชว์นะครับ ว่าจะมีการวางจำหน่ายได้ทั้งหมดด้วยกันอยู่ 5 เครื่องนะครับ 5 แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยมีการเพิ่มเนื้อหาตรงนี้ครับว่า ตัวเกมภาคที่ 7 ต้นที่ภาคที่ 8 Village เนี่ยจะมีการเพิ่มภาษาไทยหรือว่าซับไตเติลไทยเข้าไปในเกมด้วยนะครับ DLC Pack ต่างๆ เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็ มีอีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมจะพูดเฉพาะที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับผมยังไงไม่คิดเห็นอย่างไรกับเกม Resident Evil Village นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ไว้นะครับผมสำหรับเนื้อหาที่เพื่อนอยากให้ผมทำเพิ่มเติมนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับถ้าเพื่อนอยากสนับสนุนช่องนะครับ สามารถกดไปที่ปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยตอนนี้นะครับผมโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ